สวัสดี เราชื่อไฮเรากำลังเรียนอยู่ชั้นม.2 การเรียนของเราน่ะเหรอ ก็ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่หรอก เราสนใจแต่ผู้ชาย
เฮ้ยไฮหัดส่งการบ้านบ้างนะ ไม่ใช่ใช้แต่กูทำอย่างเดียว หัดสนใจการบ้านที่เหมือนผู้ชายบ้างนะ
เออมึงอย่ามาวุ่นวายนักเลย คนกำลัง in love อยู่
เนี่ยมึงเอาอีกละ ขนาดเวลาเรียนยังไม่เว้นเลยนะ
มึงขอถามอะไรหน่อยดิ มึงว่ากูควรไปป้าเขาชวนกูไปเดทอาทิตย์เนี้ย
มึงแน่ใจแล้วเหรอ มึงรู้จักเขาดีหรือยัง
เธอ วันนี้ขอบคุณนะที่พามาเลี้ยงอะ
ไม่เป็นไร เราเต็มใจอยู่แล้ว
ที่นี่วิวสวยดีเนาะ
ก็สวยแหละ แต่ที่บ้านเราสวยกว่า ไปไหมล่ะ
จะดีเหรอ
เป็นไง วิวสวยไหม
เขาว่าก็สวยดีนะ
แล้ววันนี้ไปเที่ยวมาเหนื่อยไหมอ่ะ
เหนื่อยสิ
โอเค งั้นกินน้ำก่อนไหม เขาเตรียมไว้ให้แล้ว สนุกไหมอ่ะวันนี้ที่ไปเที่ยว
สนุกสิ
แล้วเหนื่อยไหมอ่ะ
เหนื่อยอยู่นะ
อืม รู้สึกเขินมากเลยอ่ะที่ได้เจอ
ทำไมเขารู้สึกเวียนหัวจัง
น่าจะเที่ยวเยอะ ไปหน่อย
ไปไหนมา ไหนบอกแม่ว่าไปทำรายงานไง
โอ๊ยแม่อย่ามาเซาซีสิ หนูเหนื่อยมากแล้ว หนูจะนอน
ถามนิดถามหน่อยก็ไม่ได้เลยเนาะ
เฮ้ยหายคนในคลิปไม่ใช่แกปะเนี่ย
เฮ้ยไหนไหนดูดิ เฮ้ยมันหลุดไปได้ไงเนี่ย
ไหนดูบ้างดิ เออเราจะทำอะไรกันดีอ่ะ
ไหนดูดิทำไมคลิปมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ยทำไงดีอ่ะ ช่วยหน่อยดิ หลุดไปถึงไหนก็ไม่รู้
แกไปทำอะไรมาเนี่ย คอมเมนต์ก็แต่แย่เนาะ เอาไงดีอ่ะ
ดูสิ คนอะไรแรกจังเลยเว้ย
ต้องคิดให้มากกว่านี้นะ ไม่ใช่ทำแบบนี้ แล้วถ้าเธอทำแบบเนี้ยแล้วคนอื่นเขาจะคิดยังไง
มันไปดีป่าวะ เขาชวนกูไปเดทอาทิตย์เนี้ย
มึงแน่ใจแล้วเหรอ มึงรู้จักเขาดีหรือยัง รู้จักเขาดีหรือยัง เฮ้ยไฮ หมดคาบแล้วแกยังไม่ตื่นอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยไฮตื่นได้แล้ว
เอ้าฉันฝันไปเหรอเนี่ย เรื่องนี้ให้ข้อคิดกับเราว่า อย่าไว้ใจคนในโลกออนไลน์มากเกินไป ถ้ายังไม่รู้จักกันดีพอ แต่โชคดีว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่ฝันไป